คะพี่รุ่นนี้เป็นเสื้อนะลูกค้าเป็นเสื้อลูกไม้นะคะพี่ มีซับในทั้งตัวเลยลูกค้าซับในทั้งตัวเลย แล้วก็ชายนะคะ ลูกค้าดูชายไม่ได้ตัดชายตรงนะด้านหลังก็เป็นลูกไม้นะคะ ลูกค้าเป็นเป็นเสื้อลูกไม้หมดเลยซับในทั้งหน้าและหลังนะลูกค้าซับในเนื้อหนาอย่างดีงานเหมือนเป็นเกรดขายส่งเหมือนเดิมค่ะพี่ เป็นคอกลมแบบนี้นะคะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายค่ะ ลูกค้างานเป็นของสาวอวบนะ ตัวนี้นะลูกค้างานสวยมากๆค่ะ พี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วนะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ลูกค้าแนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยนะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ลูกค้าให้ราคาพิเศษนะคะ พี่เอาไปแค่ สองหนึ่งเก้า ลูกค้าเอาไปแค่ สองหนึ่งเก้า พอนะ พี่งานเกรดลูกไม้ขายส่ง ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ พี่ แล้วก็ซับในเนื้อหนาให้อย่างดีทั้งตัวนะ ลูกค้าจะไม่มีซับที่แขนนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่ สองหนึ่งเก้า ลูกค้าสีนี้สีฟ้านะคะ พี่เดี๋ยวให้สีให้ดูนะ พี่ขอคนรับได้นะ ลูกค้าเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่านิดนึงนะ ลูกค้าขึ้นอยู่กับแสงแล้วก็กล้องของลูกค้านะคะ พยายามบอกสีให้ตรงที่สุดนะ ลูกค้าขอคนเข้าใจนะคะ พี่สีนี้สีฟ้านะคะ ลูกค้า สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีโอรสนะ ลูกค้าอกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะ พี่ให้พี่แค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้นนะคะ สีนี้นะคะ พี่ขอเรียกสีกลีบบัวนะพี่สีกลีบบัวนะ ลูกค้าดูซับในนะคะ พี่ซับในอย่างดีนะ ลูกค้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะ พี่ถ้าผ้าไม่ดีไม่กล้าส่องไฟรุ่นนี้งานสวยมากๆค่ะ สีนี้นะ ลูกค้าขอเรียกสีกลีบบัวนะคะ พี่สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีม่วงนะคะ จะเป็นสีม่วงนะ เป็นลูกไม้อย่างดีนะ ลูกค้าผ้านิ่มเนื้อไม่คันค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีบานเย็นนะคะ พี่เป็นสีบานเย็นค่ะ และสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสี สีเหลืองทองนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะออกแนวเหมือนกึ่งกึ่งมัสตาร์ดนะลูกค้าเป็นสีขอเรียกสีเหลืองทองนะคะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วค่ะ พี่ความยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะ ให้พี่แค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้นค่ะ สีนี้นะคะ พี่ขอเรียกสีเขียวนะ ลูกค้ามันจะอมฟ้านิดๆคล้ายๆกับมิ้นท์นะลูกค้าสีนี้นะคะแม่ค้าขอเรียกสีเขียวนะมันเป็นเขียวอมฟ้านะ ลูกค้าขอเรียกสีเขียวนะคะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่จะไอ้สีนี้จะเป็นสีดำค่ะ พี่ตอนนี้ขอเรียกสีดำค่ะ ขอเรียกสีดำค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสี ส้มนะลูกค้าเป็นส้มโทนชานะลูกค้าตัวนี้ขอเรียกสีชานะคะ พี่ขอเรียกสีชานะ ค่าส่งค่ะพี่ ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายนะ พี่เป็นแบบพร้อมโอนค่ะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้เป็นเสื้อลูกไม้นะลูกค้าซับในให้อย่างดีทั้งชุดนะคะ พี่งานสวยมากๆ ลูกไม้เนื้อนิ่มซับในอย่างซับในเนื้อหนาอย่างดีค่ะ พี่ให้พี่แค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้น ลูกค้าเดี๋ยวไล่สีกลับไปให้ดูนะคะ พี่สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีชานะ ขอเรียกสีชานะคะ พี่ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีดำค่ะ